สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับ ห้า อันดับเหตุการณ์อุกกาบาตชนโลกนะครับ ก่อนที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับ ห้า เหตุการณ์นั้น ผมมีเกร็ดความรู้เล็กน้อยมาฝากนะครับ รู้หรือไม่ว่าในอดีตโลกของเรานั้นหมุนรอบตัวเอง หรือว่าในหนึ่งวันเนี่ยมีแค่ ยี่สิบ ชั่วโมง และหนึ่งปีมี สี่ร้อยสามสิบแปด วัน สันนิษฐานว่าสาเหตุที่โลกของเราหมุนช้าลง เกิดจากการชนของอุกกาบาตก็เป็นไปได้นะครับ แต่ผมว่านะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ยังไม่พอเลยจริงไหมครับทุกคน โลกของเรานั้นเกิดขึ้นมานานแล้วกว่า สี่พันห้าร้อย ล้านปี นานมากจนนึกไม่ออกว่านานแค่ไหน ก็ประมาณว่าเราเกิดและตายประมาณ หกสิบ ล้านรอบนั่นแหละครับ แต่โลกของเรานั้นยังคงอยู่ต่อไปอีกประมาณ สองพัน ล้านปี ผมคงไม่อยู่รอดูโลกในวันนั้นละครับ การที่โลกของเรานั้นอยู่มานานขนาดนี้ ย่อมต้องผ่านประสบการณ์การชนของอุกกาบาตมามากพอสมควร วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูว่าหลุมอุกกาบาตที่โลกของเราโดนชนนั้นมีขนาดใหญ่แค่ไหน อันดับที่ห้า หลุมทะเลสาบเคลียร์วอเตอร์ หลุมทะเลสาบเคลียร์วอเตอร์ตั้งอยู่ในประเทศแคนาดา หลุมนี้เกิดจากการชนของอุกกาบาตดาวหางสองลูกพร้อมๆกัน เกิดขึ้นเมื่อ สองร้อยเก้าสิบ ล้านปีก่อน ก่อให้เกิดหลุมขนาดใหญ่สองหลุม โดยหลุมใหญ่นั้นมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบสอง กิโลเมตร และหลุมเล็กเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสอง กิโลเมตร ปัจจุบันนี้นะครับ หลุมอุกกาบาตทั้งสองหลุมนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของเหล่านักท่องเที่ยวไปแล้ว เพราะความสวยงามของท้องทะเลโดยรอบนั่นเอง อันดับที่สี่ หลุมอุกกาบาตคารากู หลุมอุกกาบาตคารากูนั้นเกิดขึ้นจากการชนของอุกกาบาตเมื่อ ยี่สิบห้า ล้านปีก่อน ในเทือกเขาเพเมอร์ ประเทศคีร์กิสถาน ซึ่งอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง สามพันเก้าร้อย เมตร หลุมนี้จึงกลายเป็นหลุมอุกกาบาตที่อยู่สูงที่สุดในโลก จากการพุ่งชนดังกล่าว ทำให้เกิดหลุมที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าสิบสอง กิโลเมตรเลยทีเดียวครับ อันดับที่สาม หลุมอุกกาบาตเมนิคูอาแกน หลุมอุกกาบาตเมนิคูอาแกน เป็นหลุมเก่าแก่เกิดจากการชนของดาวหางที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ห้า กิโลเมตร เมื่อ สองร้อยสิบสอง ล้านปีก่อน ในประเทศแคนาดา ผู้เชี่ยวชาญคาดกันว่าเป็นดาวหางที่มีความหนาแน่นสูงมาก และผลจากการชนในครั้งนี้ทำให้เกิดหลุมขนาดยักษ์ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียวครับ หลุมอุกกาบาตเมนิคูอาแกนในปัจจุบันนี้ยังมีสภาพสมบูรณ์มากเลยทีเดียว อันดับที่สอง หลุมอุกกาบาตซิกซูลับ หลุมอุกกาบาตซิกซูลับเป็นหลุมที่มีความสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกเราอย่างมาก โดยหลุมนี้ตั้งอยู่ในอ่าวเม็กซิโก เกิดขึ้นจากการชนของอุกกาบาต ที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สิบ กิโลเมตร ทำให้เกิดหลุมขนาดใหญ่มาก ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางกว้างถึง สองร้อย กิโลเมตร เกิดขึ้นเมื่อ หกสิบห้า ล้านปีก่อน การชนที่รุนแรงนี้ทำให้เกิดสึนามิแผ่นดินไหว เกิดการระเบิดของภูเขาไฟ ผลที่ตามมาก็คือโลกทั้งใบถูกปกคลุมด้วยฝุ่นควันปริมาณมหาศาล เป็นเวลานานหลายปี ส่งผลให้สิ่งมีชีวิตมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องสูญพันธุ์ไป ซึ่งนั่นก็รวมทั้งไดโนเสาร์ด้วยครับ อันดับที่หนึ่ง หลุมอุกกาบาตวาเลเดฟอร์ดโดม หลุมอุกกาบาตวาเลเดฟอร์ดโดม ตั้งอยู่ในเมืองวาเลเดฟอร์ด ประเทศแอฟริกาใต้ จึงได้นำชื่อของเมืองมาตั้งเป็นชื่อหลุมว่าวาเลเดฟอร์ด ซึ่งเป็นหลุมอุกกาบาตโบราณที่มีขนาดใหญ่ที่สุด โดยมีเส้นผ่าศูนย์กลางของหลุมกว้างถึง สามร้อย กิโลเมตร ปัจจุบันหลุมอุกกาบาตวาเลเดฟอร์ดได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติ โดยองค์การยูเนสโกเรียบร้อยไปแล้ว ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ